มาหรือว่าไงวะเนี่ย
เฮ้ยมันก็ขาด
มีข้าวฟรีน้ำฟรีไวไฟมี ใจเสร็จออกซิเจนมาด่วนนี่ไม่ลงไป สไลด์ไป
ทีละน้อย
เดี๋ยวกูไม่ได้เอาถุงมือมาวะ
ๆทีละน้อยๆนะ
ระวังลื่นนะลูก
ปล่อยสองคนครับ ค่อยๆทีละช้าๆไปลง
ลงช้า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 
ลงเอส
ช้าช้า
ค่อยๆช้าๆมาขับเรื่อยๆลงเอส
กี่ประมาณ
ในกล่องครับในกล่องครับ
พอ
เปิดกล่องครับเปิดกล่อง
เดี๋ยวผ่อน
ผ่อนเลยถึงแล้วถึงปากหลุมแล้ว
กล่องครับ
เดี๋ยวเอาตะกร้าก่อนเอาตะกร้าก่อน
เอ๊นี่มาไหม
ตะกร้า
จบ
เชือกเมื่อกี้เชือก
ฟางมาเชือกฟางมา ผ่อนนะครับผ่อนไว้ก่อนครับ โอ้ยส้มผม
เอากระสอบดีกว่า
เอาไอ้นี่ดีกว่าถุงอะกระสอบอะ
มา มา
ไอ้แกะเลย
อ่ะไปเก็บเชือก
มันกัดไหมปกติมันกัดไหม
เอาฟ้าพร้อม
เดี๋ยว
ส้ม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน แล้วหนูเดี๋ยว
มึงก็กลัวแมวจะหนีไปอีกเนาะ
อุ้มเลยอุ้มมันไปลูกไอ้ตัวเล็ก
ถือไปถูกกระสอบไปเลย
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลยเอออุ้มไปไว้บ้านเลย
ยกเลิกภารกิจกลับครับ
โอเคไปเอาจุกขึ้นมาแล้ว
เอาทีมงานผมขึ้นมาก่อน เอายังนะจุก
อันนี้ให้ดึงสีเขียวเส้นเดียวหรือ
หมดเลยหมดเลย
หมดเลย
เดี๋ยวก่อนพร้อมๆกัน
นี่ขาวอะขาว
ขาวขาวให้ตึงด้วย
โอเคยัง
อ้าวดึง
พร้อมนะ
พร้อมขึ้นเลย
อ้าวดึง
ขึ้นเลย ขอ มันจะรูดเอา ไปเองไปเอง
เฮ้ยเดี๋ยว ขอหลุดเดี๋ยว
ระวังนะจุดแล้วขอหลุด
ไม่รู้ดึงฮะ
ดึงไว้ดึง
ง้างเลย
ดึงไว้
ดึงเชือกไว้นะ
ครับ
เดี๋ยวหลุด
ดึงเลยดึง
ก่อเลยก่อเลย
จับขอบไว้
ก่อขอบไว้โอเค
โอ้ยยอดเยี่ยม
โอเคเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ทีมงานเรา ทีมงาน
แกะ
เอากลับไปอย่างเงี้ยไปนะจุ๊บ
ไป